ต้องสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ที่สนใจนะครับ ท่านสมาชิก นักธุรกิจและท่านผู้นำครับวันนี้ผมอาจารย์สุวิทย์เสนอกธนนันท์ได้กลับมาพบกับเพื่อนสมาชิกและครับท่านผู้สนใจและก็ท่านผู้นำอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้คุยถึงเจ็ดองค์ประกอบหลักในการเลือกธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับ ในวันนี้ ผมอยากจะตอกย้ำว่าเจ็ดองค์ประกอบหลักที่เราเลือกไปนั้นเป็นเพียงวัตถุดิบ แต่การกระบวนการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเมื่อเรามีวัตถุดิบที่ดีแล้วเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการทำให้วัตถุดิบนั้นมัน success กระบวนการที่ทำให้วัตถุดิบนั้นเกิดความสำเร็จหรือ success นั้นเราเรียกมันว่ากุญแจห้าดอกครับ วันนี้อาจารย์จะมาคุยเรื่องกุญแจห้าดอกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการทำงานแบบมืออาชีพ เราจะทำอย่างไร ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับอาจารย์จะเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าความสำเร็จหรือกรุสมบัติมันวางไว้ในห้องที่ห้า เขามีขั้นตอนให้เราเดินนะครับตั้งแต่ห้องที่หนึ่งห้องที่สองผ่านไปห้องที่สามผ่านไปห้องที่สี่และเข้าไปอยู่ในห้องที่ห้าในนั้นมันมีกรุสมบัติ การจะเดินเข้าห้องแต่ละห้องนั้น เพื่อนสมาชิก จะต้องมีกุญแจไขเข้าไปในห้องนั้น กุญแจที่เรียกว่าที่ความสำเร็จนั้นเรียกว่ากุญแจห้าดอกครับ มาเริ่มกันที่ดอกที่หนึ่งเลยนะครับ ดอกที่หนึ่ง กุญแจดอกที่หนึ่งเป็นดอกที่สำคัญมาก เพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จจะต้องมีนะและพกมันไว้ คือหนึ่งก็คือ เพื่อนสมาชิกจะต้องมีความรู้เรื่องบริษัท มีความรู้เรื่องแผนการตลาด มีความรู้เรื่อง สินค้าหรือผลิตภัณฑ์และก็ระบบการทำงานของบริษัทนั้นครับ กุญแจดอกที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเวลาเราออกไปทำงานเนี่ย เพราะสเปคเราถามเราจะตอบไม่ได้เลยว่าชื่อบริษัทอะไร สินค้าตัวไหนมันดีอย่างไร จะเอาไปใช้อย่างไร แผนการตลาดมันเป็นยังไงมันสามารถที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร เข้าไปดูระบบเว็บไซต์ของบริษัทได้ไหม เราจะวางโครงสร้างอย่างไรถึงจะได้เงิน เราจะช่วยองค์กร downline อย่างไร เห็นไหมครับนี่คือระบบการทำงาน มีระบบช่วยความสำเร็จอย่างไร เพราะฉะนั้นการเป็นนักธุรกิจเนี่ยกุญแจดอกที่หนึ่งเนี่ยจะสามารถทำให้เราสปอนเซอร์คนได้ครับเพราะเรามีความรู้เรื่องบริษัท มีความรู้เรื่องแผนการตลาดก็สามารถไปโชว์แผนได้ มีความรู้เรื่องสินค้าก็สามารถขายผลิตภัณฑ์ได้ มีความรู้เรื่องระบบของบริษัทก็สามารถที่เช็คเข้าไปในในเรื่องของระบบของบริษัทเช่นสามารถคีย์ใบสมัครได้สามารถเปิดในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นให้ดูได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ท่านจะต้องมีความรู้ตรงนี้ครับ นี่คือประการที่หนึ่งครับ ถ้าใครมีความรู้ในข้อที่หนึ่งนั้นแสดงว่าท่านสามารถเดินเข้าสู่ห้องที่หนึ่งได้แล้ว มีโอกาสประสบความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เอาละครับ ชวนคนได้แล้วนะเมื่อท่านถือกุญแจดอกที่หนึ่ง ต่อไปครับ ถ้าผ่านห้องที่หนึ่งแล้วเนี่ยท่านจะเข้าสู่ห้องที่สองเนี่ยหลายคนมาติดอยู่ตรงนี้ครับชวนคนได้เยอะมากแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ขายของได้เยอะมากแต่ไม่ประสบความสำเร็จ กุญแจดอกที่สองครับ ดอกที่สองเนี่ยท่านจะต้องมีความรู้หรือมีกลยุทธ์พาคนเข้าสู่ระบบ กุญแจดอกที่สองเนี่ย มันเป็นวิธีการที่จะสร้างผู้นำครับ หลายคนชวนคนได้แต่ไม่เข้าใช้ระบบเลย อย่าลืมนะครับว่าระบบถ้าไม่มีระบบสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จก็คือเราจะต้องมีกลยุทธ์ในการพาคนเข้าสู่ระบบ กลยุทธ์มีเยอะแยะเต็มไปหมดครับ หลายคนมาประชุมคนเดียวเป็นปีไม่มีใครมาประชุมด้วยเลย เห็นไหมครับธุรกิจท่านไม่โตนะครับ ท่านจะชวนคนได้ร้อยคนพันคนไม่สำคัญครับแต่ถามว่าสมาชิกในห้องประชุมที่เข้าศึกษามาศึกษาหรือทำธุรกิจอย่างจริงจังกับท่านมีสักกี่คน นี่คือเหตุผลสำคัญว่าบางคนสำเร็จเร็วบางคนสำเร็จช้า นั่นคือกลยุทธ์ในการพาคนเข้าสู่ระบบครับ ประการที่สามครับ กุญแจดอกที่สาม คนที่สำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยจะต้องเป็นมืออาชีพ คำว่ามืออาชีพคืออะไรครับ มืออาชีพหมายถึงลงเนื้องานได้อย่างถูกต้อง เนื้องานของการทำงานเครือข่ายคืออะไร เห็นไหมครับ งานขายใช่ไหมงานชวนใช่ไหมหรืองานสร้างคนครับ หลายคนขับรถ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเลย นู้นไปทำงานอยู่ขับรถไปสองสามร้อยกิโล สปอนเซอร์คนได้ หนึ่งคนขับรถกลับ นี่เขาเรียกว่าได้เนื้องานน้อย เพราะฉะนั้นการทำเนื้องานก็คือว่าวันนี้เราทำงานนะครับเนื้องานที่เราลงไปในวันนี้มันคุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปไหม เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเราเป็นมืออาชีพเนี่ยเราจะต้องลงเนื้องานให้ถูกต้อง แล้วก็ทำแบบเป็นอาชีพครับ คำว่าอาชีพคือทำอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ฝนจะตกแดดจะออกครับถ้าอาชีพทำนา ก็ต้องไปทำนาครับ อาชีพข้าราชการก็ต้องไปทำราชการครับ ฝนจะตกแดดจะออกต้องไปตอกบัตรต้องไปทำงานแปดชั่วโมงทำทุกวัน อาชีพเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องออกไปทำครับไปทำเนื้องานครับ ไปแนะนำไป recruit คนนะครับไปแนะนำผลิตภัณฑ์ไปติดตามองค์กร downline หรือไปให้ความรู้กับองค์กร downline ไปจัดประชุม นี่คือเนื้องานที่เราจะต้องลงทำงานทุกวัน ไปทำ house meeting ไป show the plan นี่คือเนื้องานครับ ต้องทำทุกวันครับ ประการต่อไปครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับประการที่สี่คือสนับสนุนให้ องค์กรประสบความสำเร็จให้มากที่สุด ผมอยากจะบอกว่า ความสำเร็จในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยก็คือความสำเร็จที่เราสร้างคนให้ประสบความสำเร็จ เราจะไม่สำเร็จเลยถ้าเราสร้างใครให้สำเร็จไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราจะต้องเป็นกำลังใจและสถาปนาองค์กรหรือองค์กรเราเนี่ยสมาชิกภายใต้องค์กรของเราให้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดครับ ยิ่งเขาสำเร็จมากเท่าไหร่ นั่นคือความสำเร็จของเราครับ ผมบอกเสมอนะครับว่า เมื่อเราสร้างใครให้ประสบความสำเร็จแล้วหน้าที่ของท่านมีอยู่สามประการ ประการที่หนึ่งก็คือรับไหว้ครับ ประการที่สองคือถ่ายรูป ประการที่สามคือรับตังค์ครับ แต่ถ้าเราเก่งอยู่คนเดียวไม่สามารถสร้างใครให้ประสบความสำเร็จได้เลย เราจะต้องทำงาน active อย่างต่อเนื่องอย่างตลอด มันเหนื่อยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งต่อไม่สำเร็จนั่นคือความสำเร็จของเรายังไม่บังเกิดขึ้น นี่คือ success เป็น success ครับความสำเร็จจะสร้างความสำเร็จให้กับเรา อย่าไปอิจฉา downline ครับ ทำให้ downline เราประสบความสำเร็จมากที่สุด กุญแจดอกสุดท้ายครับดอกที่ห้า ดอกที่ห้าเนี่ย เขาเรียกว่าครองใจ อยู่ในใจของสมาชิก หลายคนสร้างคนได้ครับแต่รักษาคนไม่เป็น บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับปัญหาเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมแม่ผู้นำเก็บมาคิด นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยเราจะต้องครองใจสมาชิก แต่ก็นั่นแหละครับว่า ผมบอกเสมอนะครับว่าเก้าอี้ที่นั่งยากที่สุดก็คือเก้าอี้ในหัวใจคน คนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ แต่เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้มาได้ว่าสมาชิกแต่ละคน นะครับเราจะต้องวางให้ถูกต้อง นะครับเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรง คะแนน ทุกเม็ดทุกคะแนน จะต้องลงไปในฝั่งองค์กร การโกงกันนะการยืมเงินกัน มันจะเปลี่ยนจาก upline downline มาเป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้ทันที แล้วล้มเหลวกันมาเยอะครับ ถ้าเราอยากจะล้มเหลวทำอะไรชู้สาว นะครับ อันนี้คือ คือการทำลายองค์กรที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำธุรกิจขนาดใหญ่นะเจ็ดปัจจัยองค์ประกอบนี่คือวัตถุดิบและก็ กุญแจห้าดอกนี่คือววิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ครบ ห้าดอกแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดอกสุดท้ายนี่แหละเป็นดอกที่เราจะต้อง ไปนั่งอยู่ในหัวใจคนเพราะฉะนั้น การเป็นใหญ่เนี่ยการเป็น upline ที่ดีเนี่ยเราจะต้องทำตัวให้เหมือนแผ่นดิน รู้จักแผ่นดินไหมครับ แผ่นดินเนี่ย เราเทน้ำร้อนลงไปก็เย็นครับ เราเทน้ำเย็นลงไปก็อุ่นครับ เราจะต้องประคับประคององค์กรรักษาทัศนคติ ขององค์กรให้อยู่เป็นเป็นเป็นในเชิงบวกให้ได้ แต่ก่อนที่จะรักษาทัศนคติขององค์กรให้เป็นบวกเราเองก็ต้องดูแลในเรื่องทัศนคติของเราในเชิงบวกให้ได้เช่นกัน หวังว่ากุญแจห้าดอกนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเอาไปใช้ให้ได้นะครับ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จวันนี้ขอจบเรื่องของกุญแจห้าดอกเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ